หนึ่งเคสโทรมาปรึกษาครูดากรที่ครูดาจะขึ้นไลฟ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นลูกค้าครูดานะคะเขาทำประกันอยู่ที่ขอนแก่นแล้วเขาโทรมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของมอเตอร์ไซค์นะคะเขาซื้อมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งคันสีดำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่นี่แหละและทีนี้เขาก็มีข้างบ้านนะคะ แล้วข้างบ้านเนี่ยลูกของเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับลูกชายของ FC ครูดานะ ของลูกค้าครูดาเนี่ย ลูกชายเขาเป็นเพื่อนกันนะแล้วด้วยความที่แบบซื้อมอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน ซื้อใหม่มานี่แหละ ไม่ค่อยได้ใช้งานก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์นี้อยู่ ผ่อนมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้าครูดาก็บอกว่าเออโอเค เห็น ข้างบ้านเป็นคุณแม่เรารู้จักกันเนาะเป็นคุณแม่แล้วลูกชายก็เป็นเพื่อนกันด้วย สนิทกันพอสมควร แล้วก็ฝั่งลูก เพื่อนลูกชายอ่ะซึ่งเป็นลูกของคนข้างบ้านคนนี้แหละนะคะ จะเดินทางไปโรงเรียนไปกลับเนี่ยก็ลำบากมากไม่มีรถ ด้วยความที่ FC ครูดาท่านนี้ก็เอ็นดูเนาะเอ็นดู เพื่อนลูกชายนะคะเขาก็เป็นเพื่อนกันก็เลยคุยกับคุณแม่ คุยกับคนข้างบ้านคนนี้แหละคุยกับคุณแม่ว่าอ่ะโอเคถ้าสนใจเนี่ยสนใจมอเตอร์ไซค์เพราะเขาไม่มีนะคะ สนใจจะ ซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็บอกได้นะเขาบอกเขาสนใจแล้วนะคะ FC ครูดาคนนี้ผ่อนมอเตอร์ไซค์คันนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วผ่อนไปก็ถือว่าอ่ะเหลืออีกประมาณสมมติ 40 งวดอ่ะก็ผ่อนไปแล้ว 20 งวด ทีนี้อ่ะถ้าจะซื้อนะคะ ฉันก็ไม่ค่อยได้ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้หรอกถ้าจะซื้อฉันก็จะขายเขาเรียกขายอะไรขายดาวเหรอให้คุณไปผ่อนต่อ มีการเซ็นสัญญา ซื้อขายกันเล็กน้อย แต่ครูดายังไม่เห็นสัญญาเนาะนะคะครูดายังไม่เห็นสัญญา ทีนี้นะคะประเด็นมันคือฟังดีๆนะทุกคนมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยระวังนะคะ ปรากฏว่า 2-3 วันที่ผ่านมาข้างบ้านก็เริ่มเห็นเอ๊ะเราทำไมลูกชายไม่ขับรถ ไปโรงเรียนเหมือนช่วงที่ได้รถไปใหม่ๆ ช่วงนี้ทำไมลูกชายเขาไม่ขับรถคันนี้ไป ก็สงสัยนะคะ เห็นไปกับรถอื่น เห็นไปกับรถโดยสาร แล้วมอเตอร์ไซค์หายไปไหน ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่สมัยนี้ค่ะ มันจะมีเขาติด GPS เอาไว้ แล้ววันนั้นลูกชายกลับมาพอดีลูกชายคนโต ก็ให้ลูกชายคนโตเช็ค GPS ว่ารถคันนี้อยู่ไหน อยู่ไหน ปรากฏว่า GPS ระบุพิกัดอยู่ที่ปอยเปตทุกคน กัมพูชา ใช่ไหมทุกคน ปอยเปต GPS มันไปเด้งอยู่ตรงนู้น ว่ามอเตอร์ไซค์ไปอยู่ที่ปอยเปต เขาก็ตกใจ ลูกค้าคุณดาคนนี้ FC คุณดาคนนี้ตกใจเฮ้ยแล้วรถไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง แล้วสิ่งที่น่าตกใจกว่า เอกสารทุกอย่างสำเนาบัตรประจำประชาชนนะคะ ของ FC คุณดาคนนี้ไม่ได้ถูกขโมยค่ะ ไม่ได้ถูกขโมย เดี๋ยวฟังดีๆนะ เขาให้เพื่อนบ้านน่ะ คือซื้อรถคันนี้ต่อแต่ผ่อนต่อไงผ่อนต่อรถมันไม่ได้ยังไม่ได้ปิดไฟแนนซ์น่ะ ยังผ่อนต่ออีก20กว่างวดอ่ะ ทีนี้ ทำยังไงทำไมพิกัดมันไปอยู่ที่นั่นสงสัยนะคะ สงสัยเช็ค แต่สิ่งที่น่ากังวลนะคะเขาก็ถามโทรมาถามครูดา แล้วพี่อ่ะดันเอาเอกสารไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาเล่มรถ แล้วก็เอกสารสำคัญพี่จำไม่ได้มันอยู่ใต้เบาะรถเอาพี่ใส่ไปทำไมใส่ไปทำไมก็ พี่ก็ไม่รู้ปกติพี่ขับรถคันนี้หรือลูกพี่ขับพี่ก็ใส่เอกสารตรงนี้ไว้ใต้รถตลอดแล้วเวลาให้เขาแล้วทำไมพี่ไม่เอาออกพี่ลืม พี่ลืมค่ะ ตกใจทีนี้ ปรึกษาครูดาว่าทำไงดีแล้วก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นลองทำเป็นไม่รู้ก่อนลองไปถามเพื่อนบ้านคนนี้ดูผู้หญิงคนนั้นแหละพี่ลองไปถามเขาดูว่าตอนนี้รถอยู่ไหนยังไงแล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรกลับมาบอกครูดาว่าเนี่ยถามแล้วครูดาก็แบบน้องแล้ววันเนี้ยนะคะทำไมแบบไม่เห็นแบบใช้รถไม่เห็นลูกใช้รถนานแล้วเนี่ยรถไปอยู่ไหนกึกกึกกักกัก อ๋อแฟนเอาไปขับไปทำงานค่ะพี่แล้วเขาบอกว่าพอดีอ่ะพี่จะเอาเอกสารใต้รถอ่ะนะคะพี่จะเอาเอกสารใต้รถหน่อยน้องแบบตามมาให้ได้ไหมเพราะเราคุยกันแล้วใช่ไหมว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่คือเราซื้อขายกันเองนะคะไว้เอาให้หลานหรือว่าให้ลูกของเธอได้ขับไปโรงเรียนพี่ถึงขายให้พี่ถึงให้เธอผ่อนต่อเราตกลงกันแล้วใช่ไหมอ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อแฟนหนูอ่ะยืมไปทำงานค่ะเดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะพี่ซึ่ง ทาง FC ครูดาหรือว่าลูกค้าครูดาบอกเริ่มไม่มั่นใจแล้วทีนี้ครูดาบอก <laughs> ก็ควรที่จะไม่มั่นใจแล้วล่ะค่ะพี่ GPS มันระบุชัดขนาดนั้น GPS ไม่ลวนแน่ค่ะมันไปเด้งอยู่ปอยเปตน่ะนะคะแต่ว่าพี่เขาก็ทำเป็นพูดเหมือนกับยังไม่รู้เรื่องว่ารถอ่ะมันเรารู้แล้วนะมันมี GPS นะเราไม่ได้บอกไง ก็ไม่ได้บอกแล้วจะทำไงดีครูดาพี่ไป แจ้งความไว้ก่อนดีไหมครูดาบอกได้ค่ะแต่พี่มาวิเคราะห์กันทีละอย่างแบบนี้นะ รถคันนี้เป็นรถที่หนึ่งพี่ซื้อมานะคะพี่ผ่อนเนาะพี่ไม่ได้ซื้อสดนะคะเจ้าของกรรมสิทธิ์รถตัวจริงคือไฟแนนซ์เราคือผู้เช่าซื้อเรายังไม่ใช่เจ้าของ 100% เราต้องผ่อนต่อทีนี้เมื่อเราไม่ใช่เจ้าของ เราไปขายให้กับบุคคลที่3เห็นไหมมันมีบุคคลที่3แล้วมีไฟแนนซ์มีเราและมีบุคคลที่3เราไปขายให้บุคคลที่3ซึ่งเรายังไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ตัวจริงเลยนะเราไปขายเขาแล้วเราก็ทำสัญญาใช่ไหมแต่หนูยังไม่ได้ดูสัญญาพี่นะยังไม่รู้ว่าเขียนระบุว่ายังไงบ้าง แล้วก็บอกว่าทางฝั่งของผู้หญิงคนนั้นน่ะจะผ่อนให้ทุกงวดก็คือจะจ่ายทุกงวดจนกว่างวดรถมันจะหมดถูกไหม รถมันจะถึงเป็นของเขาโดย 100% แต่ แล้วครูดาบอกว่าแล้วเขาจ่ายหรือยังงวดที่ผ่านมายังค่ะครูดาเขาบอกว่าอ๋อคือพอดีเขาติดตรงนั้นติดตรงนี้อ่ะครูดา มันเข้าทางแล้วเนาะ แล้วครูดาว่า แบบนี้ค่ะพี่เปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะรถไม่งั้นมันจะไปอยู่ปอยเปตได้ยังไงเขาน่าจะขายไปแล้วล่ะ แล้วไปไม่รู้เอกสารพี่ติดไปกับรถด้วยไหมเดี๋ยวนี้เขาขายข้อมูลกันให้ต่างอันนั้นเยอะแยะนะคุณเห็นไหมคอลเซ็นเตอร์เอาบัตรประชาชนของใครก็ไม่รู้อะไปหาไปซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วของพี่ไปกันกับทั้งรถอย่างนั้นน่ะ แล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะเราไปแจ้งความไว้ก็จริงเรากันไว้ในส่วนที่ถ้าเกิดว่าคนที่เอารถเราไปแล้วไปทำผิดกฎหมายเช่นไปขับรถชนคนตุยไปขนยาเสพติดไปทำในสิ่งที่ผิดแล้วเขาจับเจอหรือตรวจแล้วมันโยงมาที่พี่ซึ่งมันลิงก์ว่าพี่คือเจ้าของกรรมสิทธิ์รถสมมติพี่คือ ผู้เช่าซื้อถูกไหม พี่จะได้มีหลักฐานว่าพี่ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะว่ารถคันนี้ฉันได้ทำการขายให้กับผู้หญิงคนนี้ไปตั้งนานแล้วนะมันมีสัญญาซื้อขายอยู่ อย่างน้อยก็ได้เป็นตัวหลักฐานยืนยันว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉันเป็นผู้กระทำความผิดฉันไม่ไปขับรถชนคุณตุยแน่นอนอ่ะมันแค่เป็นหลักฐานแต่แยกประเด็นกับไฟแนนซ์นะ ซึ่ง คุณยังเช่าซื้อกับเขายังจ่ายงวดเขาไม่หมดคุณมีหน้าที่จะต้องจ่ายงวดเขาเรื่อยๆถูกไหม แล้วเนี่ยพี่ไปขายให้อีกคนพี่ก็ไม่จ่ายงวดเพราะพี่ขายเขาไปแล้วถูกไหม พี่ก็ไม่จ่ายงวดและไอ้คนเนี้ยก็ขายไปให้อีกคนแต่เขาแล้วเขาก็จะไม่จ่ายงวดอ่ะแล้วก็ ลูกค้าครูดาคนนี้ก็บอกว่าครูดาทำไงดีอ่ะ ทำยังไงดีครูดาก็บอก นั่นแหละพี่ละกี่งวดแล้วล่ะกี่งวดแล้วคาดว่าน่าจะประมาณ2งวดและที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ส่งงวดก็เขาไม่ได้เขาขายไปแล้วอะถูกไหมเขาจะมาจ่ายค่างวดทำไมแล้วคนที่ถูกฟ้องคือใครเรานะพี่ เพราะเราคือผู้เช่าซื้อจากไฟแนนซ์ถูกไหมแล้วพี่ไม่ส่งงวดไฟแนนซ์ไม่ได้รู้หรอกพี่ขายรถคันนี้ไปแล้วแล้วตกลงกันว่าให้คนนี้ไปผ่อนแทนพี่เขาไม่รู้ เวลาเขาฟ้องเขาฟ้องพี่ แล้วพี่ต้องทำยังไง step แรกพี่คะไปคุยกันให้รู้เรื่องกับผู้หญิงคนนั้นข้างบ้านพี่นั่นแหละคุณแม่ของเพื่อนลูกพี่นี่แหละค่ะ ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องคุยกันตรงๆถ้าตอนนี้ยังรักษาน้ำใจอยู่แน่นอนค่ะงวดรถทบงวดที่3เมื่อไหร่เดี๋ยวจะโดนมาอีกทีนี้ไฟแนนซ์ตามพี่ นะคะถึงตอนนั้นมันจะพันกันอีหลุบตุบตับเลยนะคะไฟแนนซ์ก็ไปจ่ายทางนี่ก็จะฟ้องทางนู่นก็เอารถไปอยู่ปอยเปตเรียบร้อย พี่จะทำยังไงเพราะฉะนั้นนะคะ ไปคุยกับเขาดีๆตรงๆค่ะให้เขารู้ว่าเรารู้แล้วนะคะว่ารถไปอยู่นู่นแล้วไม่ต้องมา อ๋อแฟนพี่เอาไปขับโอ้เอาไปทำงานยังไม่ แล้วเขาก็หลบหน้าหลบเลี่ยงอ่ะ บอกเขาเลยว่าคุยกันตรงๆนะคะ บอกพี่มาตรงๆ จะได้หาทางแก้ถ้าไม่ยอมคุยไม่ยอมอะไรเราอาจจะต้องไปคุยกันอีกทีที่โรงพักคำแนะนำขายดาวบังคับว่าต้องเปลี่ยนสัญญาใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะแต่เขาไม่ได้ทำตรงนั้นเขาเซ็นแค่สัญญาซื้อขายกันแบบเหมือนกันเองอย่างเงี้ยและมั่นใจว่าอยู่ข้างบ้านไงมั่นใจว่าอยู่ข้างบ้านไม่เลยหรอกเห็นกันอยู่เนี่ยเห็นกันอยู่แล้วรถเนี่ยก็ลูกชายเขาขับแล้วลูกชายเขาก็เป็นลูกชายของเพื่อน นะไว้ใจคุณเห็นไหมไว้ใจ เรียบร้อย แล้ววันนี้ก็กลัวอีกในระหว่างที่จะไปถามก็กลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะทะเลาะกันจะอะไรคะ เดี๋ยวก็กังวลกลัวว่าจะทะเลาะบอกว่าพี่คะยังไงมันไปสุดทางอยู่แล้วนะคะเป็นบุคคล สิทธิไม่ผูกพันไฟแนนซ์ใช่ไหมนั่นแหละค่ะแล้วคนจะซวยคือใครคะทีนี้นะคะเขาก็เลยบอกได้ค่ะครูดางั้นเดี๋ยวพี่จะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องค่ะบอกลองไปคุยกันดีๆถามกันดีๆดูซิว่าเขาจะตอบเราตรงๆไหมถ้ายังวกไปวนมาหรือว่ายังทำอ้ำอึ้งอยู่บอกไปเลยว่าเรารู้แล้วว่ารถไปอยู่ปอยเปตทำไม GPS พี่จับแล้วมันไปอยู่ปอยเปตต้องรู้ไหมว่า รถคันนี้มันมีสัญญาณ GPS อยู่ เขาจะได้รู้ว่าเรารู้แล้วไม่ต้องยกแม่น้ำทั้งห้าหรือไม่ต้องแบบว่าสตรอเบอรี่กันอีกนะคะเอาตรงๆ นะคะถูกไหม แล้วก็ไปคุยกันจะแก้ปัญหายังไงก็ไปคุยกันเพราะเขาก็ต้องรับเงินไปแล้วอยู่แล้วถ้าเขาขายให้กับ ใครก็ไม่รู้ที่ซื้อแล้วพาไปอยู่ปอยเปต ถูกไหมเขาต้องได้เงินมาแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาชดใช้ตรงนี้ หรือถ้าตกลงกันไม่ได้ไปคุยกันที่โรงพักแล้วลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วย นี่คืออีกหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วเดี๋ยวผลเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะตามมาให้นะคะ เพราะว่าเป็นลูกค้าครูดาเองค่ะ เป็นลูกค้าครูดาทำประกันภัยรถยนต์กับครูดา แต่ว่าก็โทรมาปรึกษาเรื่องมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่สอนให้รู้ว่า คนอยู่ใกล้บ้านกัน แต่ว่าใกล้บ้านกันเลยญาติพี่น้องกันเองอะทุกคนอะไรที่มันเป็นต้องแบบเป็นเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยคือทำให้มันถูกต้องเถอะขายก็คือขายมันจบๆเหมือนพี่ทนายว่าเมื่อกี้แหละนะคะ เปลี่ยนสัญญาไฟแนนซ์ไปเลยจบๆเอาไปเปลี่ยนอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายหน่อยก็ยังสบายใจกว่าเนาะนะคะ